ครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมา ช่วยพี่เขาขายรถ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อศิริวัฒน์ครับ
สิริวัฒน์
ครับ
สิริสิริวัฒน์ อ่ารถนี้ เป็นรถ โตโยต้า บี ยู หกหนึ่ง ใช่ไหม
ครับ
อ่าเป็นรถ โตโยต้า รถของการไฟฟ้าครับการไฟฟ้า เครื่องเครื่องก็อยู่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี เก้าสิบ แรงม้าครับ
ครับ
ก็ตามสภาพนี้แหละครับตามตามสภาพนี้ เป็นรถประมูลมาจากการไฟฟ้า ก็ เดี๋ยวก็จะพาให้พี่สิริวัฒน์พาพาชม ครับ คือรถคันนี้มี มีคู่มือ มีชุดโอนมีอะไรพร้อมพร้อมที่
พร้อมโอนครับ
พร้อมโอนครับพร้อมโอน
มีชุดโอนอะไรครบหมด
ครับ มีชุดโอนอะไรครบหมด ถ้าใครสนใจอยากได้รถไปบรรทุกข้าวเดี๋ยวก็น่าเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
ครับ
อยากเอาไปใช้ ก็ ให้ติดต่อพี่สิริวัฒน์ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราจะแจ้งที่ท้ายคลิปนะครับ ก็ให้พี่สิริวัฒน์พาชมที่พาชมรอบคัน ก็เป็นสีเดิม
ครับเป็นสีเดิม
ไม่เคยทำสีเลยเนาะ
ครับเป็นสีจากการไฟฟ้ามาเลยครับสภาพเดิมยังไม่ไม่ได้ทำอะไร
การไฟฟ้าเลย อ๋อแบตเตอรี่ใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเลยครับ
หมอแบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมถอยป้ายแดงมาเลย
ถอยป้ายแดงครับ
ป้ายแดงครับ เดินชมรอบคัน
ครับ
รอบคัน
กระบะไม่มีผุนะครับ
อ๋อกระบะ
ไม่ ไม่มีผุ
กระบะไม่มีผุ
ยางก็ยัง
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่อีกนาน
มีมียางอะไหล่พร้อมนะครับยางยางอะไหล่ยังอยู่
ครับเป็นยางอะไรแล้วมี บันไดเดินขึ้นครับ
บันไดมี มีบันได
ระบบไฟใหม่ครับ
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนไฟให้ใหม่
เปลี่ยนไฟให้ใหม่หมดครับทั้งคันครับ
อ๋อเปลี่ยนไฟให้ใหม่ทั้งคันเนาะ
ครับ
ครับ กระบะ แข็งแรงครับกระบะแข็งแรงไม่ผุไม่มีผุ กระบะแข็งแรงไม่มีผุ ยางใช้ได้อยู่ยางดอกยางลึกอยู่
ยังลึกอยู่ โชคอัพนะครับสี่ต้นเปลี่ยนหมดเลยครับ
อ๋อเปลี่ยนช่องอัพทั้งสี่ต้นเลย
ครับแล้วก็ถังน้ำมันสมบูรณ์ไม่มีไม่มีไม่มีโดนนะครับช่วงล่างอะไรต่างๆยังเดิมหมดไม่มีโดน
ไม่มีรั่วซึมนะ ครับ
ครับ
พี่ตั้งแต่พี่ได้มานี่พี่ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้ของเหลวนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ระบบเบรกทำใหม่หมด
อ๋อ
ครับทำให้หมดครับ
พี่ทำให้แล้วน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเบรกทำให้ใหม่หมดเลย
ทำใหม่หมดเลยครับ
คือไปถึงก็สามารถใช้ได้เลยไหมนะ
ใช้งานได้เลยครับใช้งานได้เลย
เออไม่ไม่ต้องไปซ่อมอีกเนาะ
ครับครับ
ครับ อ่าครับพี่พี่เปิดประตูก็ได้ เดี๋ยวครับ โอเคพี่แล้วภายในเป็นยังไงบ้างครับพี่
ภายในเบาะยังโอเคนะครับใช้ได้แล้วก็คอนโซลอะไรสมบูรณ์แต่มีจุด พื้นตรงคนขับเนี่ยครับมีพื้นผุอยู่นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยถูนิดนึงครับ
อ่า ครับแต่ก็ไม่ถึงกับนั่นยังมีคานมีอะไรอยู่
อ่า อ่าอ๋อก็
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ดีเนาะ
ครับ ตามสภาพของรถใช้งาน
อ่า ครับ ครับก็คอนโซลอะไรก็โอเคอยู่เข็มไมล์ขึ้นไหมพี่
ครับ เข็มไมล์ตอนนี้ไม่ขึ้นครับอ๋อเข็มไมล์ไม่ขึ้นแต่ว่าอ่าเข็มน้ำมันเข็มความร้อนโอเคปกติครับ
อ๋อก็คือ
ใช้ได้ครับ
ไอความร้อนกับ เกจ์น้ำมันใช้ได้
ครับ
แต่เข็มไมล์ไม่ขึ้นเนาะ
ครับ
เป็นเกียร์เกียร์สั้นนะครับเป็นเกียร์สั้น
เป็นเกียร์สั้น
เบาะ
ห้าเกียร์ครับ
ห้าเกียร์
ครับ
อ๋อ เบาะโอเคเลยเนาะ
เบาะถือว่ายังโอเคอยู่ครับ
ยังโอเคอยู่ครับ แต่มีตำหนินิดนึงฮะผูตรงนี้นิดเดียวอันนี้ไม่ยากนะไปปะเอา
ครับ
ครับ ผูข้างเดียวข้างข้างโน้นไม่ผูนะครับ ครับ ก็ถือว่า
ครับ
ก็ถือว่าสวยอะรถอยู่ในสภาพ สภาพเดิมๆ
ครับสภาพเดิม
ครับ ไม่ได้ไปทำอะไรสักอย่างเลย
ครับพื้นตรงนี้ไม่ผุครับไม่ผุ
ครับ พื้นไม่ผุ
ใช้ได้ครับ
ก็ผุตรงที่คนขับที่เดียว
ครับ
ครับ
ช่วงล่างแน่น
ช่วงล่าง
กลับได้ครับโอเค
ครับรถนี้เป็นรถ อ่า เป็นรถ โรงงานเนาะ
อ่ารถนี้เป็นรถ เขาเรียกรถโรงงานแท้
รถโรงงานแท้
ครับโครงโครงสร้างกับเครื่องยนต์คู่ตัวเดิมทุกอย่างเดิมทุกอย่างครับ
เดิมเลยเดิมเดิมมาเลย
เดิมจากโรงงานครับ
อ๋อเดิมจากโรงงานมาเลยเนาะ
ครับเดิมจากโรงงาน
เครื่องเก้าสิบแรง
ครับ
พวกไฟน่งไฟหน้าอะไรติดหมด
ไฟหน้าปกติสามารถใช้ได้หมดครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวไฟเบรก
ครับ
ตอนนี้ระบบไฟสมบูรณ์ครับ
ครับ ถ้ามีคนสนใจอยากได้ต่างจังหวัดเนี่ยพี่ส่งให้ได้ไหม
ถ้าเป็นระยะทางไม่ไกลมากนักก็อาจจะจังหวัดใกล้เคียงนะครับพอได้
พอได้เนาะ
ครับ
ส่งพอได้
แต่ถ้าระยะไกลหน่อยก็
ไม่ มีค่าใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่ายตามระยะทาง
อ๋อครับผมครับครับ
ตามนั้นครับ
ก็ก็โอเคครับ ตรงนี้ ตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนคือไม่มีก้านใช่ไหมพี่
อ๋อตรงนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนมอเตอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็ยังหมุนได้พอดีถอดออกยังไม่ได้ใส่ก้านเข้าไป
อ๋อแต่แต่มีของอยู่
ถ้าถ้าใส่มีก้านมีของอยู่ใส่ก็ใช้งานได้เลย
อ๋อครับผม
ครับ
ครับนี่ก็สุดท้ายสุดท้ายละก็จะมาบอก ราคา ครับ
ครับ
บอกราคาให้ลูกค้า
ครับ
ครับท่านใดที่สนใจรถคันนี้ยี่ห้อ Toyota บี ยู หกหนึ่ง ครับรถประมูลมาจากการไฟฟ้า ตอนนี้พี่เขาจะเปิดราคาแล้วครับ
ครับตั้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่น ครับ
เก้าหมื่น บาทครับ
เก้าหมื่น บาทครับ
ราคาอยู่ที่เก้า เก้าหมื่น บาท ครับ ของเหลว มันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เปลี่ยนให้หมดแล้ว
ครับ
ครับระบบไฟก็เช็คให้หมดแล้ว
ครับ
ครับ ถ้าใครสนใจ รถคันนี้ ติดต่อพี่
ศิริวัฒน์
สิริวัฒน์
ไพบูลย์เดชาวัฒน์ครับ
ไพบูลย์เดชาวัฒน์ที่เบอร์
ศูนย์หก สอง แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าครับ
ครับศูนย์ หก สอง แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้าครับ
ครับ
พี่แกอยู่ที่ บ้าน
ตำบลแสลงโทนครับ
บ้านแสลงโทนตำบลแสลงโทนครับ
ครับ
อำเภอ
ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมครับก็ติดต่อ ต่อรองราคากันโดยตรงเลยหรือจะขับรถวิ่งมาหาก็ได้ยินดีดีใจครับยินดียินดีต้อนรับครับ ราคาก็ มาต่อรองเอาหน้างานเลยครับถูกใจพูดถูกใจก็ อาจจะไม่ถึง เก้าหมื่น ก็ได้ ครับ ขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ